โคนิจิวะ สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะนะครับ จากช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะ วันนี้พี่โนบิตะมีเรื่องจะมาคุยเล่นกันนะครับ อ่า มีเรื่องมาคุยเล่นกันเนาะ ก็วันนี้วันที่แปดนะครับ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหลืออีกแค่สี่เดือน ธันวาคมแล้ว <laughs> วันเวลาเลื่อนไปเป็นปี เรารอคอยอะไร <laughs> นะครับ เรารอคอยอะไรรู้ไหม เรารอคอยความหวังไง เพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันรุนแรงผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นรายวัน ผู้เสียชีวิตก็ นิวไฮ ทั้งสองอย่างนั่นแหละ นิวไฮ โอ้ย ประสาทจะกินพี่โนบิตะแล้วนะครับ เหลือเวลาแค่ปีกว่าๆนะครับ ที่แม่ของพี่โนบิตะจะเกษียณอายุราชการครูนะครับ เดือนตุลาคมเนี่ยนะครับ เดือนตุลาคมปีหน้าเนี่ย พี่โนบิตะก็พร้อมอะไร พร้อมอะไร พร้อมอะไร ตอบดิ พร้อมอะไร พร้อมไปชลบุรีครับ ไปอำเภอศรีราชาไปหางานทำที่ชลบุรีซะ ปีหน้านะครับ ไปแน่นอนครับ ใครจะห้าม ใครจะด่า ใครจะพูดอะไรไม่สน ไปอย่างเดียว เพื่ออะไร ตกงานมานี่ สองสาม ปีแล้วยังไม่ได้งานทำเลยเนี่ย คนอื่นเขาก็มองพี่โนบิตะสิ อืม ขนาดงานรีวิวรถที่ไปถ่าย รายได้ก็ได้นิดหน่อย ห้าสิบ ร้อย อ้าว อ้าว พี่โนบิตะจะเปย์เงินให้สำหรับผู้ติดตามที่ติดตามช่อง Isuzu by โนบิตะถึงแสนกว่าคนเดี๋ยวแจกเงินให้ฟรีๆเลย โอนเข้าบัญชีเพื่อนๆเลยนะ ถ้าถึงพันล้านวิว แจกเงินเลย อืม ไม่ถึงพันล้านวิวไม่แจก ไม่แจกมันหรอกนะครับ ตอนนี้ก็หกแสนวิวจะล้านแล้วเนี่ย พันล้านวิวแจกเงินครับ ให้เลขบัญชีมาเลยนะครับ โอ้ ถึงป่านนั้น ไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษกันเบื้องต้นก่อนนะครับ ภาษาญี่ปุ่นมีอยู่ห้าระดับด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น หนึ่ง ยาก เอ็น สอง ยากนิดๆ เอ็น สาม ง่าย เอ็น สี่ ง่ายปานกลาง เอ็น ห้า ง่ายง่าย <laughs> ง่ายง่ายง่ายที่สุดเลย <laughs> นะครับ พี่โนบิตะก็คงหนีไม่พ้น เอ็น ห้า เอ็น สี่ เอ็น สาม หรอกนะ ที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เรียนกันง่ายๆกันก่อนนะ โคนิจิวะแปลว่าสวัสดี ราเมงก็แปลว่าบะหมี่ราเมง ซูชิแปลว่าข้าวห่อสาหร่าย ทงคัตสึหมูทอด ซาโยนาระลาก่อน ชิซุกะ ชิซุกะ โนบิตะก็โนบิตะ ชื่อเล่นพี่เองนั่นแหละ อืม คาซึคาเบะก็คือเมืองคาซึคาเบะ โตเกียวก็คือโตเกียวนะครับ โตเกียวญี่ปุ่นนั่นแหละ เมืองหลวงเขาอะนะ เมืองหลวงของญี่ปุ่นเขากรุงโตเกียวเนาะ เอ่อ ชิบะก็คือจังหวัดชิ ชิบะนะครับ ชิบะก็คือจังหวัด ชิบะ ซาบะ ปลาซาบะ ซาโยนาระลาก่อน นะครับ ซากุระ ดอกซากุระ ง่ายไหม <laughs> ง่ายไหมเพื่อนๆ อ่ะ สำหรับคนที่เขียนภาษาญี่ปุ่นเป็น เขียนสวย คอมเมนต์มาบอกพี่โนบิตะในช่องเป็นภาษาญี่ปุ่น ถ้าไม่เขียน ไม่คอมเมนต์มา ไม่ตอบ ไม่คุยด้วย นะครับ ลองคอมเมนต์มาเป็นภาษาญี่ปุ่นดูสิ นะครับ พี่โนบิตะจะตอบยังไง <laughs> นะครับ อ่ะ ระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาญี่ปุ่นทีนี้มันต่างกันยังไง ไม่มีอะไรต่างกัน ตัวสะกดก็ ต่างกันอยู่นะ อันนี้นะ ไม่ใช่ว่าไม่ต่าง พูดเล่นครับ ว่ามันไม่ต่าง มันต่างนะครับ ภาษาอังกฤษก็มี A E I O U นะครับ ประธานกริยากรรม พวกเนี้ย นะครับ what where who were อะไร where เออ โว้ย มีอะไรบ้างนะ what where who นะครับ ประมาณนี้มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมี he she it เขาหล่อนมัน ในพื้นฐานเลย นะครับ ประธาน ภาคขยายประธาน กริยา ภาคขยายกริยา กรรม ภาคขยายกรรม ส่วนเติมเต็ม พวกนี้ โอ้โห ตกลงภาษาอังกฤษมันจะยากกว่าภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ย ดีเลย ไม่ต้องเรียนมาแล้วภาษาอังกฤษอะเรียนมาเลยภาษาญี่ปุ่น ไม่ต้องซื้อแกรมมามาอ่านหรอกปวดหัว <laughs> โอ้ย นะครับ ไม่ต้องซื้อมาอ่านหรอกแกรมมามันเรียนยากภาษาอังกฤษอะ พื้นฐานพี่โนบิตะก็ทิ้งไปแล้วภาษาอังกฤษอะ มองข้ามแล้วภาษาญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันนะครับ ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันเป็นอะไรที่พี่โนบิตะคนนี้ต้องมาเรียนรู้อะนะครับ เพราะว่าอะไร ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเหลืออีกสี่ปีอะพี่โนบิตะก็จะไปอยู่ญี่ปุ่นแล้ว อืม ไม่ได้พูดเล่นนะครับ ไม่ได้โกหก พูดจริงๆครับ จากปากพี่โนบิตะเลยนะครับ ใคร ใครบอกว่าพี่โนบิตะโกหก ก็ขอให้ไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ <laughs> พี่โนบิตะเองก็ไม่ถูกสักงวดหรอกงวดเนี้ย ซื้อมากี่งวดกี่งวดกี่งวดก็ไม่ถูก ซื้อมากี่ใบก็ไม่ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าชื่อเล่นถูกโฉลก แต่ชื่อจริงมันไม่ถูกโฉลกอะสิ ชื่อสุเทพอะมันไม่ดีหรอกนะ อักษรกาลกินีเพียบเลย ชื่อนี้ โอ้โหย พอพอพอ มันไม่สุโก้ยเลยนะ เลิกใช้ดีกว่า จะเปลี่ยนเป็นอัจฉริยพรดีไหม <laughs> อ้าว โหวตมา อัจฉริยพรดีกว่าสุเทพยังไง คอมเมนต์มาบอกใต้คลิป คำถามนี้ฝากไปนะ การบ้าน อัจฉริยพร มีความหมายว่าอย่างไร แปลว่าอะไร เขียนเป็นภาษาอังกฤษได้ยังไง เอามาให้พี่โนบิตะดูด้วย นี่คือการบ้านให้ไปนะครับ ชื่ออัจฉริยพรของพี่โนบิตะเนี่ย จะเปลี่ยนแล้วนะ ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยนนะครับ เอ้ย เอ้ย ประมาณปลายเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยแม่พี่โนบิตะก็เกษียณอายุราชการครูแล้วนะครับ พี่โนบิตะจะไปไหนรู้ไหม ไปไหน ไปไหน ชลบุรีอย่างที่บอกไปนะครับ ไปชลบุรี อำเภอศรีราชา หางานทำดีกว่า ตกงานมานี่ สองสาม ปีแล้ว มีหนำซ้ำงานแถวบ้านก็หาไม่ได้ติดแบ็คลิสต์เขา โอ้ย พี่โนบิตะไปสร้างกรรมอะไรไว้เนี่ย ไปทำอะไรไว้เนี่ย ไม่รู้ละนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน รู้ไหมครับว่าพี่โนบิตะทำไมต้องใช้ชื่อโนบิตะเหรอ เพราะว่าคนในบ้านอะน้องชาย ไอเด็กซนนะครับ แม่ พี่ชาย พี่สาว ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกพี่ชายพี่สาวน่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่ใช่พี่แล้วแหละนะครับ พี่ชายพี่สาวแน่พูดอีกนะครับ พวกตระกูลที่เหลือปอป๋าเต็มหมดน่ะ เรียกผิดเรียกถูก สมมติว่า แม่ไปเรียกปลื้มเอา ซึ่งเป็นน้องของพี่โนบิตะ พี่โนบิตะก็เผลอขานรับสิทีนี้ ทั้งที่พี่ไม่อยู่ไปเรียกน้องชายพี่ว่าชื่อเก่าพี่นะ ดังนั้นถึงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นโนบิตะไงครับ อืม ก็ชื่อโนบิตะเนี่ยก็เปิดตัวไปครั้งแรกนะครับ เมื่อประมาณวันที่ อ่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะประมาณวันที่ หก พฤศจิกายนหรือเปล่า อัน อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ นะครับ จำไม่ได้แล้ววันเปิดตัวผ่านมาแล้ว นี่นี่นี่สิบสองตุลาคมเนี่ยเปิดตัว ชื่อปรับโฉมอีกอะโนบิตะโมเดลเยียปีสองพันยี่สิบสองว่างั้นนะ โอ้ย จะเปลี่ยนทำไมเนี่ยชื่อตัวเองนักหนา ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันกับตัวเองอะนะไม่ได้บอกใครเด้อ ว่าไม่รู้เด้อ บุคลิกพี่โนบิตะนะครับเพื่อนๆดูแล้วจะเหมือนกับนี่ไหม อ่ะ เหมือนไหมเหมือนไหมเนี่ย อ่ะชี้ให้ดูก็ได้ เนี่ยเหมือนไหม เหมือนมากๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผิดเพี้ยนนะครับ พี่โนบิตะเนี่ย ชอบอะไรมากที่สุด ชอบอะไรมากรู้ไหม ให้เดา โดราเอมอนครับโดราเอมอน แหม ผ้าห่มโดราเอมอน กระบอกน้ำโดราเอมอน แก้วน้ำโดราเอมอน ชุดป๊อปคอร์นโดราเอมอนหรือกระปุกออมสินโดราเอมอนเนี่ยแหละ โอ้ยซื้อมาสามร้อยห้าสิบ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆไม่เป็นไรครับด้วยความรักโดราเอมอน เป็นชีวิตจิตใจ จะไปปามันทิ้งได้ยังไงกัน นะครับ ขายทิ้งก็ไม่อยากขาย นอกจากจะมีของพวกนี้แล้วยังมีอะไรอีกนะเสื้อโดราเอมอนทั้งลิขสิทธิ์แท้ทั้ง งานป้าย ทั้งงาน ขายทั่วไปตาม Facebook อ่ะมีหมด แหมเสื้อใส่ไปทำงานก็เยอะแล้วเสื้อใส่เล่นมีแต่โดราเอมอนทั้งนั้น ทำไมไม่ซื้อตัวอื่นวะ ซื้อทำไมตัวเองชอบโดราเอมอนอยู่แล้วนะครับ ไปชลบุรีก็จะซื้อข้าวของที่เป็นโดราเอมอนเข้าห้องอีกโอ้โห สุโก้ยเลยอ่ะทีนี้ ใช่ไหมล่ะเนี่ย เอ๊ะเรียนภาษาญี่ปุ่นเสร็จหรือยังนะเออเรียนเสร็จแล้ว นะครับ ว่าจะเล่นเกมแอดฟานซ์โนโตอยู่เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย จะดูโดราเอมอนต่ออยู่ <laughs> ไม่เล่นเกมหรอกวันนี้อ่ะหรือจะเล่นอ่ะเล่นก็เล่นสักพักนึงก็พอไปเล่น ไปเล่นโดราเอมอนเอ้ยดูโดราเอมอนก่อนเมื่อเช้าก็ดูไปแล้ว นะครับ พี่โนบิตะนะครับจะมีกำหนดการแต่งงานแล้วนะ รู้ไหมวันที่เท่าไหร่รู้ไหม หนึ่งพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบครับ เหลืออีกแค่หกปีเอง <laughs> ตอนนี้พี่โนบิตะนะครับอายุได้ เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสองมาเนี่ย เออยี่สิบสองปี อีกหกปี ยี่สิบแปดปีใช่ไหมเฮ้ยมันคือจะแต่งงานไวแท้ เขาแต่งงานกันตอนสามสิบปีไม่ใช่เหรอ เออว่ะ อีกแปดปีเปล่าวะ อีกหกปีก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหม อีกแปด อีกเก้าปี เออนับปีผิดจนได้เนาะ ทวนใหม่ ทวนใหม่ ทวนใหม่นะ วันแต่งงานของพี่โนบิตะ กำหนดออกมาแล้ว หนึ่งพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จัดที่ไหน ญี่ปุ่น นะครับ ใครอยากไปงานแต่งงาน ตีตั๋วเครื่องบินชั้น First Class ไว้ให้ดี ไปร่วมงานแต่งงานให้ได้นะครับ ส่วนสถานที่จะเป็นที่ไหน เดี๋ยวพี่โนบิตะแจ้งในเพจ ปีนั้นเลย แต่ขอล่ะครับเพื่อนๆ เรามาทำให้ช่อง YouTube Isuzu by โนบิตะแกร่งดีกว่า ติดตามผลงานพี่เยอะๆ กด Subscribe ไว้เยอะๆ Subscribe เอาไว้เยอะๆ แล้วก็ปั่นยอดวิวเอาเยอะๆ เดี๋ยวแจกเงินนะครับ เดี๋ยวแจกเงินให้สำหรับคนที่ติดตามนะครับ ติดตามเยอะๆ เดี๋ยวแจกเงิน ถ้าติดตามไม่เยอะไม่ต้องมาเอาเงินหรอกนะ จะเอาให้เท่าไหร่ดี สองพัน เยนพอไหม <laughs> ครับ ตามนั้นอ่ะ อืม พี่โนบิตะก็มีหลายอย่างที่เป็นโดราเอมอนทั้งนั้นแหละ อย่างที่บอกไป จิ๊กซอว์ยังมีเลย มันเป็นของแถมขนม นะครับ กางเกงโดราเอมอนก็มี เสื้อโดราเอมอนก็มี โอ้โห บอกไว้เลยมั้ง ว่าจะซื้อเสื้อโดราเอมอนงานลิขสิทธิ์มาใส่ ไม่รู้จะมีไหมใน Shopee ไม่ได้ดู นะครับ นอกจากนี้ยังมีขวดน้ำของ Vending Plus ที่เป็นโดราเอมอนลิขสิทธิ์ ไม่ขายทิ้งนะ ไม่เอาไปชั่งกิโลขาย เก็บไว้โชว์ เวลาไปชลบุรี เอากลับไปกรอกน้ำกินที่ห้อง อ่า ไม่แน่ครับ ไม่แน่เหมือนกัน หลังแม่เกษียณ อาจจะเอาชิซุกะมาทำงานด้วยก็ได้นะ ใครว่าชิซุกะไม่มีตัวตนจริง ขอให้ไม่ถูกลอตเตอรี่สักงวด นะครับ อย่าลืมการบ้านที่ให้ไปล่ะ ไปบอกความหมายของชื่ออัจฉริยพร เขียนเป็นภาษาอังกฤษให้พี่ด้วยนะครับ เพราะว่าชื่อใหม่พี่จะไม่ใช้ชื่อสุเทพแล้ว ชื่อสุเทพมันอักษรกาลกินีเต็มไปหมดเลย ใครวะมันตั้งชื่อว่าสุเทพวะ งง ใครมันตั้งชื่อว่าปลื้มวะ งงอีก ชื่อปลื้มแปลว่าเบิกวันยินดีนั้น โอ้ย ความหมายกระจิตลิด ไม่พอยาไส้คำว่าโนบิตะด้วยซ้ำ นะครับ โนบิตะก็คือความหมายก็คือการเติบโตอย่างก้าวหาญ เอ้ย อย่างกล้าหาญ และเข้มแข็งใช่ไหมล่ะ เออ หรือว่าการเติบโต อย่างกล้าหาญ เข้มแข็งอย่างไม่มีที่สิ้นสุด น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง ความหมาย ถ้าอ้างอิงจากโดราเอมอนนะนะ เมื่อวานก็วันเกิดโนบิตะในโดราเอมอนไปนะครับ เมื่อประมาณ เอ่อ สามเดือนที่แล้ววันเกิดพี่โนบิตะนะครับ ผ่านมาแล้ว พี่โนบิตะก็จัดออนไลน์แบบ virtual ไปเรียบร้อย ปีหน้าไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะจัดแบบไหน นะครับ เป็นครั้งแรกนะที่จัดออนไลน์ นะครับ เอ้ย ตอนนี้มันดึกแล้วพี่ยังไม่นอนเลยนะเนี่ย เพื่อนๆคนไหนมีเสื้อโดราเอมอน เบอร์ L พร้อมที่จะส่งมาให้พี่โนบิตะ เม้นมาบอกได้เลย เดี๋ยวจะรับ ขอเน้นเป็นงานลิขสิทธิ์นะตัวหนึ่งนะ ใครใส่ไม่ได้เบอร์ L อ่ะ บอกพี่โนบิตะเลย ไม่ใช่เบอร์เด็กนะ เบอร์ผู้ใหญ่แบบพี่นะ นะครับ ดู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 สิครับ ใส่แว่นเหมือนโนบิตะในโดราเอมอนเลย จะไม่ให้เขาเรียกว่าโนบิตะได้ไง นะครับ ดูปากโนบิตะนะจ๊ะ ชื่อโนบิตะนะครับ ไม่ใช่ชื่อปลื้มนะครับ อย่าเรียกผิดนะครับ อายครับ เฮ้ย เฮ้ย มันก็ดึกแล้วนะพี่โนบิตะยังไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็เอาแต่นอนเล่นโทรศัพท์ ดูข่าวการเมืองไปวันๆ ไม่รู้จะทำไงเนาะ เฮ้ย โอเคนะ สิ่งที่พี่โนบิตะจะเตรียมตัวได้นะครับ อุ้ย ลืม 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 เดี๋ยวมาบอก ปวดอิ่มไปฉี่แป๊บ <laughs> เดี๋ยวมาแป๊บนึง อ่ะ ทำธุระเสร็จเรียบร้อย ต่อ นิดนึง สิ่งที่พี่โนบิตะที่จะทำก่อนไปญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ ไปทำงานที่ชลบุรีเก็บเงินอีกสามปี นับจากปีหน้า ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ไม่เกินเดือนมีนาเมษานี่แหละ เห็นป่าราบแน่นอน ก็ต้องไปทำวีซ่งวีซ่าทำพาสปอร์ต ไม่อยากเป็นผีน้อยครับ ค่าใช้จ่ายก็ต้อง หักออกบางส่วนนะครับ ค่าห้องพักก็หักออกไป ค่าอยู่ค่ากินหักออก ให้มีเงินเก็บไปญี่ปุ่นให้ได้ภายในสามปี ถ้าทำไม่ได้ก็ไปไม่ได้ ตอนนี้พ่อกับแม่พี่โนบิตะเห็นด้วยกับสิ่งที่พี่โนบิตะจะทำนั่นแหละ ถ้าไม่เห็นด้วยจะทำยังไงล่ะ พี่โนบิตะเป็นคนที่อนาคตก้าวไกลก้าวกระโดด ตอนนี้พี่โนบิตะไม่ได้เหมือนคนอื่นแล้วนะ ไม่ได้ว่าไม่เหมือนคนอื่นแหละ มันไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าตอนนี้พี่โนบิตะฉลาดเกินคน เรียนก็เก่ง นะครับ อย่าลืมอย่าลืมการบ้านที่แจ้งไปด้วยล่ะ นะครับ ดึกแล้วพี่โนบิตะไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย เกมก็ต้องเล่น โดราเอมอนก็ต้องดู นะครับ อย่าลืมอีกอย่างนึง เพื่อนๆสมาชิกคนไหนมีเสื้อโดราเอมอนลิขสิทธิ์แท้ งานป้ายเบอร์ L คอมเมนต์มาบอกด้วย เดี๋ยวจะรับไปใส่ นะครับ โอเควันนี้มาดึกแล้ว ไม่มีอะไรจะทำก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตการณ์โควิดไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกัน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเอง สำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัดจบไปเพียงเท่านี้ เอาไม่ร้องเพลงให้ฟัง ไม่เอาหรอกเนาะ ดึกแล้ว เดี๋ยวพี่โนบิตะน่าน พี่โนบิตะก็เริ่มเลยว่าจะไปขอว่าจะ ให้ cover เพลงนะจะได้ไหม ถ้าได้เดี๋ยวจะร้องเพลงอันนี้ให้ฟังเป็นเพลงแรกในช่อง แบบไม่ต้องพึ่งดน พึ่งเครื่องดนตรีพึ่งดนตรีอะไรเลย เอาโอเคมันดึกแล้วขอตัดจบแล้วมันดึก bye bye เจอกันใหม่ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดู นะครับหวังว่าผลงานของพี่โนบิตะจะมีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ แล้วก็ยอด วิวเนี่ย ปังๆหน่อย อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอพูดภาษาญี่ปุ่นไว้ว่า ซาโยนารา นะครับลาก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ คุยเล่นทุกวัน จะดีเองไปละ